พับแมงมุมจากกระดาษแบบง่ายๆ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้นะคะเป็นกระดาษ 15 x 15 เซนติเมตรนะคะ ลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วเราจะมามาร์กเส้นกันก่อนนะคะ พับสามเหลี่ยมทั้งสองฝั่งค่ะ จากนั้นนะคะพับครึ่งนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราพับสามเหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพับแบบนี้ค่ะ นี่เลย แล้วก็พับเข้ามา แล้วก็พับแบบนี้เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ที่มีขนาดเล็กลงมาแบบนี้ค่ะ พับด้านข้างนะคะ เข้ามาค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ พับด้านบนลงมานะคะ อันนี้เราจะมาร์กเส้นนะคะ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ คลี่ออกมา แล้วก็พับเข้าไปด้านในแบบนี้เลยค่ะ หรือใครมีวิธีอื่นนะคะ ที่จะสามารถพับให้เป็นลักษณะแบบนี้ได้ก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะพับแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพับด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งนะเข้ามาค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็คลี่ออกมาก่อนนะคะ อันนี้เราจะมาร์กเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะ ตามเส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะมี2เส้นตรงนี้นะ ที่เราพับไว้เมื่อกี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้อันนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ พลิกกระดาษอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เส้นตรงกลางตรงนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ เราตัดออกด้วยค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมดเป็น4เส้นนะคะ ที่เราตัดนะแยกเป็น4ชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ พลิกกลับมานะ แล้วก็พับกลับไปเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยพับด้านบนนะคะ ลงมานะคะแบบนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย เราก็จะได้กระดาษแบบนี้นะ จากนั้นนะคะเส้นอันนี้นะคะเราก็จะพับขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เส้นแรกที่อยู่บนสุดเราก็จะพับขึ้นแบบนี้นะคะ เส้นที่2เนี่ยก็พับขึ้นเหมือนกันนะคะ ไล่ตามกันมานะ แบบนี้ค่ะ ทั้งหมดเราจะได้เป็น4เส้นนะคะ ก็คือขาของแมงมุมนะคะ 4ขาเราจะพับไล่ๆแบบนี้ลงมานะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ เราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นๆตรงนี้เนี่ยมันจะมีที่มันหลุดๆนะคะ เราจะใช้เป็นกาวนะคะ ในการติดนะ ยึดให้2เส้นเนี่ยติดกันนะคะ เส้นไหนที่มันหลุดออกจากกันนะคะ เราก็จะติดให้มันติดกันให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะพับแบบนี้ค่ะ 2เส้นนะคะ พับขึ้นนะคะ แล้ว2เส้นด้านล่างนะคะ เราจะพับลงมาแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ นี่จากนั้นนะคะ นี่เลยแล้วก็พลิกกลับมานะคะ แล้วพับกระดาษนะคะ ลงมานะคะ 1อันแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่จัดให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนเมื่อกี้เรามีที่เราพับไว้นะคะ เราก็พับเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ แบบนี้เป็นขั้นบันไดนะคะ ตรงปลายเนี่ยเราก็จัดให้มันเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนึงนะ เพื่อให้มันดูเป็นแบบว่าเป็นตานะคะ แบบนี้ค่ะ จิกๆให้มันเป็นแบบ มีมุมๆนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่เลย ตรงสามเหลี่ยมตรงกลางตรงนี้นะคะ เราพับมุมนะคะ เข้าไปหน่อยนึงนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้นะ เราก็ได้แมงมุมจากกระดาษของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าพับไม่ยากนะคะ ใครจะทำเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ